สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดขนมเส้นค่ะครับพี่น้องสิพามาเฮ็ดแกงข้าวปุ้นค่ะมื้อนี้เป็นน้ำยาปลากระป๋องนะคะพี่น้องใส่ขาไก่นำค่ะขาไก่หนูก็ต้มไว้แล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะอันนี้ปลากระป๋องหนูก็ตำใส่กระชายใส่หอมใส่อิหยังทุกอย่างแล้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้ามาลงมือทำกันต่อเลยจ้า อันนี้คือน้ำปลาร้าเนาะค่ะพี่น้องหนูใส่กระบวยหนึ่งค่ะแล้วแต่มักไผมักมันเนาะค่ะพี่น้องมักหลายก็ใส่หลาย แล้วก็ใส่ชูรสบ่ยากค่ะพี่น้องของหนูเฮ็ดง่ายๆบ้านๆใส่ปลาร้าใส่ชูรสค่ะ เพราะว่าในพริกแกงเขาก็ตำเกลือตำหยังเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงค่ะพี่น้องแค่นี้ค่ะ แซ่บอีหลี เดี๋ยวก็จะช้อนฟองออกจักหน่อยนึงค่ะพี่น้อง ใส่ขาไก่ค่ะ ขาไก่นี่หนูสิเคี่ยวเปื่อยเด้อค่ะพี่น้องขอเอามาใส่อีกทีนึงเพราะว่าถ้าสิเคี่ยวไปด้วยกันเลยหนูก็อยากมัน สุกบ่ทันกันเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะเพราะหนูอยากให้ได้กินนะคะพี่น้องหอมหวนๆเลยค่ะ นี่จ้ะ เฮ็ดง่ายๆบ้านๆค่ะสไตล์หนูบ่ได้ยุ่งยากเฮ็ดกินเองเจ้าของค่ะอยากใส่หยังก็ใส่เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาเคี่ยวให้มันเปื่อยอีกจักหน่อยนึงก็ค่อยใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากเฮาเคี่ยวเปื่อยแล้วค่ะขาไก่เปื่อยอีกหน่อยนึงค่ะหนูจะปิดท้ายด้วยต้นหอมแล้วก็ผักอีตูค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ลงไป แค่นี้ก็แล้วละค่ะพี่น้อง สไตล์ของหนูน้ำยาปลากระป๋องค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งกัน แต่งกินกันเลยค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาปลากระป๋องตีนไก่ค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆ บ้านๆ อีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง วิธีทำก็เฮ็ดแบบขาวๆ เฮ็ดแบบง่ายๆ ค่ะพี่น้อง บ่มีพิธีรีตองอิหยังค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งผักก่อนค่ะ ผักก็สิมีแบบมะระสดค่ะพี่น้อง แล้วก็กะหล่ำปลี ถั่วงอกนี่อาจจะเก่าแน่ค่ะ ซื้อมาเมื่อวาน แล้วก็ผักอีตู่นี่เก็บมาจากสวนบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็บักถั่วฝักยาวค่ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวปุ้นนี่ค่ะ ต้มใหม่ๆ ฮ้อนๆ นี่ค่ะ เอามาจับเป็นจับเป็นจับไว้ นี่ค่ะ ข้าวปุ้นแห้งค่ะพี่น้อง รับรองว่าบ่มีสารกันบูดมั้งคะ <laughs> บ่มีสารกันบูดค่ะพี่น้อง ต้มใหม่ๆ เลย บ่ได้แม่นข้าวปุ้นสดค่ะ เพราะว่ามันออกไปยากเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยาตีนไก่ค่ะพี่น้อง ปลากระป๋องมึงค่ะ ฮ้อนๆ หอมหวนๆ นี่ค่ะ ควันทวนๆ แล้วก็มีผักกระถินแก่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักกระถินแก่ หนูหักมางาหนึ่งค่ะพี่น้อง มาจ้า ทุกผู้ทุกคนมากินด้วยกันค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องค่ะ